นี่ครับ มาดูวิธีการ สกัดปูนนะครับ นี่คือการ ปาดแล้วสกัดแล้ว
มาสกัดอีกนะครับ
วัน งานนี้ช่างฝ้าเข้าเร็วนะครับ ขึ้นโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว
ฝ่ายการช่างฝ้า
ช่างไฟมาช้าครับ ก็เลยทำยากทำงานยากนิดหน่อย
ปวดตดจังเลยครับ
นี่นะครับ
ทำไฟค่าจะผู้สาวอยู่เนาะ
นี่ครับฝ้าขึ้นฝ้าแล้วนะครับ
โอ้ เหม็นตด
วิธีการ สกัดปูน ครับสกัดลงด้วย สกัดลง นะครับ ใช้ใบปาดปูนนะครับ แล้วก็สกัด สกัดแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างตั้งบล็อกนะครับเป็นบล็อกสวิตช์ ข้างล่างเป็น เป็นท่อรับนะครับ นี่ก็อยู่บนบนฝ้านะครับ